สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมผักค่ะ ผักอีหยังพี่น้องจ้า ผักแพวค่ะพวกนี้ กระถางหนึ่งค่ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ้า งามคักบ่ แตกยอดออกแห้งเด็ดแห้งออกว่าซั่น พี่น้องค่ะ เจ้าของบ่ได้ปลูกเองนะคะ อันพี่วนาเพิ่นปลูกให้ นะคะเพิ่นปลูกให้ แล้วเพิ่นก็ตัด เด็ดยอดออกไปแล้วเพิ่นก็แทง ยอดออกมาบ่อยๆ คือแบบกินได้ตลอด อ่าถ้าน้ำถ้าน้ำปั่นปลูกนะคะ น้ำปั่นปลูกนี่จะบ่งามจั่งซี้ ก็มารอเบิ่งว่าถ้าอยู่กับน้ำปั่นแล้ว อ่าต้นผักแพวนี่ จะเป็นทรงใดค่ะเพราะว่า ปลูกของบ่ค่อยงาม นะคะ งามคักบ่เอาไว้ถ้ากินกับลาบ เอาไว้ถ้าใส่ กินกับซุปหน่อไม้ไว้ใส่ลาบใส่น้ำตกไปจั่งซั้นค่ะ งามคักงามคักสะออนแฮงหลาย พุ่มบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งเขาแตกยอดออกมาแต่ละอัน ได้มาจากบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ทันได้เอาลงสวนค่ะเอามาไว้ในบ้านนี่ล่ะ บ่ทันได้ลงสวนเพราะว่าบ่ทัน มาก็กลับมาค่ำ บ่ทันได้ฮอดตอนเช้ามื้อนี้ก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ก็ตื่นสายบ่ก็บ่สายค่ะแต่ว่าภาระหน้าที่อย่างอื่นก็ ฟ้าวเฮ็ด ภารกิจประจำวันของเจ้าของให้เรียบร้อยแล้วก็ได้เตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานคือเก่าค่ะ ก็เลย อ่าบ่ทันได้ขยับขยายเพิ่นก็เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้นี่ก่อนนะคะ เบิ่งแหน่ค่ะงามบ่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ใบก็ใหญ่ใหญ่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เด้อค่ะนี่ฝนมาหลายมื้อ ติดกัน เบิ่งแหน่เพิ่นก็งามคักงามแหน่ บ่ได้กินผักแพวแต่อยู่เมืองไทยเด้อค่ะเมืองนอกก็ได้กินคือกัน เบิ่งดูล่ะ ใบก็ใหญ่ๆซะล่ะ กินกับแซลมอน อ่า ตำแซลมอนหรือว่าแซลมอนน้ำจิ้มนะคะ ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เขาจะตัดกันเขาจะบ่ค่อยเผ็ดปานใด แซ่บคัก งามคักตอนที่ยกกระถางออกมาจากบ้านพี่วนานะคะ คือแบบอัวรัวเลยค่ะงาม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  เดี๋ยวเฮาพีเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้ก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแฮ่งเด็ดเพิ่นเพิ่นก็จะป่งขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะ นะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะออกไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ สายแล้วมื้อนี้ แต่ว่าก็อยากได้คลิปนี้ไปฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ คือเห็นเพิ่นงามคักอีหลีค่ะ ก็เลยอดใจบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องนะคะเนาะ ก็ได้เวลาแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ น้ำปั่นก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย